คุณลูกค้าคะท่านใดที่มองหาอาชีพเสริมนะคะแล้วอยากจะลองขายของดูนะคะท่านใดที่ท้องอยู่นะคะอยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะลองดูเลยค่ะเซตนี้นะคะเป็นเซตกางเกงคนท้องนะคะ20ตัว799บาทตกตัวละ39บาทเองนะคะ39บาทที่สำคัญส่งฟรีด้วยนะคะวันนี้39บาทเอาไปขายปลีกตัวละ100เดียวได้เลยนะคะ100เดียว100เดียวทั้งร้านแบบนี้ได้เลยหรือไปไลฟ์สดที่บ้านขายต่อก็ได้นะคะเราขายส่งเราเน้นขายส่งให้คุณลูกค้าเรามาดูนะคะว่า39บาทได้อะไรบ้างนะคะได้งานกางเกงวอร์มแบบนี้เลยนะคะเป็นงานสกรีนนะคะงานปักอย่างนี้เลยนะคะทุกอย่างเป็นงานแพ็คถุงงานป้ายมือหนึ่งอย่างดีเลยนะคะของเรานะคะเป็น งานแพ็คถุงนะคะเรียบร้อยมาเลยนะคะจากโรงงานนะคะสวยมากนะคะรุ่นนี้เป็นผ้าสกินนี่นะคะ20ตัวแล้วค่ะทุกแบบทุกลายแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจะไม่ได้เลือกแบบเองนะเพราะว่าเป็นราคาโปรโมชั่นแล้วนะคะถูกๆสวยๆมีที่นี่ที่เดียวเลยนะคะชายแต่งลูกไม้ก็มีนะคะเลกกิ้งสวยๆก็มีนะคะใครชอบเซตนี้นะคะคุณลูกค้าทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะเซตนี้มีไม่เยอะนะมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะคะใครมองหาอาชีพเสริมนะคะรีบเลยค่ะจัดมาเลยนะคะทักแชทมาเลยค่ะ